Main หลักเลยวันนี้เลยคือ เก้าสิบห้า บวกใช่ไหมทุกคน วันละ สี่ รอบ my G here we go Icon one of four เก้าสิบสาม บวกนะครับผมได้ สอง รอบ bro here we go วันนี้ผู้เล่นที่ผมได้จาก พี พี พวกแน่ bro ผมจะลง futchamp รอบคัดเลือกนะครับแชท เก้าสิบหก บวก Futties my G ได้ สอง ทีนะครับแชท ใช้ เก้าสิบสองเอ้ยไม่ใช่สิ ใช้ เก้าสิบ และ แปดสิบเก้า bro let's go dude let's go bro พวก เอ บี ซี player พวกนี้ผมบอกเลยไม่มี passion ใด ๆ ให้ผมได้ดึงดูด bro หนึ่ง of สาม เก้าสิบหก บวก my G ทีมหนึ่งทีมห้าแชท here we go ว้าว ว้าวแชท เออ เก้าสิบห้า บวกนะครับผม เอ เค เอ ไม่เคยออกฟันได้ เอ เค เอ ไม่เคยออกโคพาเมอร์ bro let's go กิลมาโดเหรอ ว้าว โอเคแชท so rare dude กิลมาโด so rare bro ยังแพงอยู่หรือเปล่า แต่นิดนิด my G แต่รับไว้ bro โอเค one of three เก้าสิบหก บวกแชท ทีมหนึ่งทีมห้า bro here we go ลูซิโอไหมล่ะ โอ้ dude oh my god bro ผมเลิกเอ็นคูนคูแล้วกัน bro เฮ้ย อานายมาแล้ว bro ซัมบอต้าเยี่ยผมว่าอานายแล้วว่ะ So rare bro สิบเอ็ด พี พี สิบเอ็ด พี พี เวอร์จิลฟันได to glory เหรอ bro สิบเอ็ด พี พี เวอร์จิลฟันได for him ว่ะ dude drop like for him ว่ะ ได้เวลาแล้วว่ะ สิบเอ็ด พี พี for him ว่ะ <laughs> อารัมบูโร อารัมบูรู to start โว้ dude โบเลือกเออคิมิเนะก็ได้ my G โบไม่ต้อง quick sell ก็ได้ dude เออโบก็เลือกตัวเงี้ยเออเครื่องชั่ว my G ไม่ต้องไป quick sell ก็ได้ my G ไอเชียอาราบา love him so bad วะอาราบาเหมือนต้องการให้เลือกกันก็ไม่รู้วะอาราบามันเล้าจัดเลยว่ะโบเหมือนต้องการให้เลือกเลยว่ะอ่าเทิร์กอาราบาเหมือนอยากให้เลือกอะเจ้ผมอยากให้โบความฝันโบเป็นจริงสักครั้งหนึ่งนะเว้ยแบบโบได้แบบฟันไดหรือโคนาเต้ก็ได้โคนาเต้ไม่ได้ขอมากไปเลยนะเว้ยเก้าสิบเก้าแซมเคอร์ทุกคน ninety-nine แซมเคอร์ชัด แต่มันไม่ใช่ ninety-nine ที่โบถามหาอ๋อเดออืมอาราบาแม่งตามจองล้างจองผ่านจัดจัดๆโบเจียเขาต้องการลิเวอร์พูลโบ ผู้ชายคนนี้ต้องการแค่ลิเวอร์พูล my G แชทเฮียต้องมีสักครั้งที่เขา lucky สิวะ เก้าสิบหก บวกแชท โอ้ เอ็ม จี โบ No way dude what am I seeing bro All L for him เก้าสิบห้า บวก Futties my G อ่าฝรั่งเศส bro มัมมี่เลนาร์ดคารูลูมัน เก้าสิบ กว่าปะเก้าสิบห้า ต่ำสุดเลย bro Oh my god chat นี่คือการประเดิมของเรา my G Oh my god bro Oh my god ไม่นะแชทโอ้ so pain bro so pain bro มีอะไรมาเปิดอีกไหม my G Futties การันตีแชท การันตีมัสเคลาโนโปรตุเกส ดาวิดอาราบาสุดๆเลยว่ะแชท ของจริงเลยนะเว้ย ผมบอกให้นะเว้ย ไอ ดี นี้กำลังบักอาราบา my G bro สนใจแบบ store pack อะไรงี้เท่าไหร่ป่ะไปชุบสนใจแบบ store pack อะไรงี้หน่อยป่ะหรือว่าเก็บตังค์ซื้อ พี วี ดี อยู่ Futties การันตี bro มีสองอันเลยเหรอ บอมใช่ไหมบอมใช่ไหมโบชี้นำไม่ได้ชี้นำถามเฉยๆโบ stack มาเลยว่ะ W content for me โบขอให้โบโชคดี ผมไม่รู้โบอยากได้ใครอ่ะ โบมีกันหมดแล้วใช่ไหมเมสซี่ ซี อาร์ เซเว่น โบมีหมดแล้วอาร์ ไนน์ เอบาเป้ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโบทำนี่แล้วโบอยากได้ใครอ่ะ น่าจะ วี วี ดี ป่ะ น่าจะ วี วี ดี Maybe this guy ได้ วี วี ดี ในวันนี้โบ ว้าว One of four icon แชทไอคอนราคาหมื่นกว่าโบ <laughs> เชฟเชงโก้โอ้โหปูเตลาสโบ dupe ปะ Oh my god แชทปูเตลาสบัตร dupe my G เชี่ยไอ้เหี้ย how how many dupe โบ have วะเชี่ย how how many dupe you have my G Oh my god โบเฮียปูเทลาสแชท unreal แต่ dupe ไง L L โบแปดสองบวกสามอันเป็นเคสแปดสิบหกบวกสามอันเป็นเคสโบ มาดูว่าจะเป็นยังไงนะ my G มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับโบ one of four เก้าสี่บวก อืม อันนี้มันไม่ อ๋อ อันนี้มันจากไหนเนี่ย อันนี้จากจากรางวัล Rival หรือจากไหนอะรางวัล Rival ใช่ไหม and then โบ and then เก้าสิบห้าคูณสาม good luck โบ บราซิล เซนเตอร์แบ็ก เจียมันไม่ทำไมถึงมันถึงไม่ใช่ลูซิโอวะโบ มันรวมทุกตัวใช่ไหมล่ะ ลูซิโอออกมาดิ จอดอนยูเวนตุส new player my G เฮิร์ก เก็ตเฮิร์กโบ มาทุกคนผมกลับมาสู่ elite แล้วโบแปดร้อยแต้มพอดีเป๊ะ my G แปดร้อยแต้มพอดีเป๊ะเขาเพิ่งขึ้นมา option two อยู่แล้วแชท option two อยู่แล้วโบ มาดิ เหลือใครที่ยังอยากได้บ้างอะโพล่า ใน player pick อะเหลือแค่มิลิเตาวะ ก็ไม่ W เท่าไหร่โบแต่ว่า เฮ้ย มันมีโคพาเมอร์นี่หว่าโบ Let's go dude โคพาเมอร์ วี วี ดี ว้าวเดนนี่โอโมกลับมาแล้วอ่ะโบ ขอบคุณมากทุกคนเดนนี่โอโมกลับมาแล้วอ่ะ เก้าสิบห้าคูณสาม FUTTIES pack แชท เบลเยียม จี เค เริ่มต้นที่ เก้าสิบห้า my G ผมบอกให้เลยว่าวิกฤตมาก ๆ ทุกคนอีเฮียมึงรักกูมากเลยนะ จริง ๆ เอาจริงนะเว้ยโบ เก้าสิบห้าบวกแม่งไม่เคยเกิน ไม่เคยแบบ ไม่เคยจะได้เกินอ่ะโบซ้ำสามใบแชทซ้ำสามใบ ผมควรลงอะไรดีโบ ผมควรลงอะไรดีแชทบอกผมหน่อยดิ เฮ้ย FUTTIES แชทฮอลแลนด์ เอส ที please please give me ซี อาร์ เซเว่น dude give me ซี อาร์ เซเว่น โบ จูกำลังคิดอยู่ในใจตอนนี้ my G อเล็กเซียพูเทลาส โตแล dude เฮียขนลุกว่ะ โบ ซี อาร์ เซเว่น where are you right now? ผมไม่ไม่มันก็ไม่ได้ดีใจหรือเปล่าวะ รุดกุลิตแน่เลยอ่ะอ๋อโบ dude ไม่ใช่กุลิตโบ มันคือเบิร์กแคมป์และเบลลิงแฮม dude dude โบ dude